สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop of Patriot ครับผม แล้ววันนี้นะฮะ เราก็จะได้ดู comeback แรกของสาวๆ Kep1er กันแล้วครับ หลังจากที่เราได้เห็นน้องๆ ไปอยู่ใน Queendom Season ทู นะฮะ วันนี้เนี่ย Wake One ก็ไม่รอช้าจะที่จะปล่อย comeback ครั้งแรกของน้องๆออกมานะฮะ กับอัลบั้ม The Blast ใช่ไหมแล้วก็เพลง Title Track ในวันนี้ที่เราจะมาดูกันนะฮะ เพลง Up รอบนี้สดใสมากเลยทุกคนดูมีความเป็น Summer Release จริงๆอ่ะเนาะแล้วก็ความ Visual ของเซตฉากอะไรต่างๆ มันให้วายของความ Fairy Tale นิดหน่อยด้วยนะ ไม่ได้ Fairy Tale แบบ เจ้าหญิงเจ้าชายอะไรเงี้ยจะให้ให้ให้ในอารมณ์แบบ Alice in Wonderland อะไรประมาณนี้ป้าในความรู้สึกเรานะ แล้วก็สีสันสดใสมากนะฮะ แล้วก็จากที่ได้ฟัง Snippet ที่เขาปล่อยออกมาใน teaser นะฮะ ได้ฟังบางส่วนของเพลงเนอะเราก็รู้สึกว่าแค่แค่ปล่อยมาแค่นั้นนะยังรู้สึกว่าเพลงนี้ต้องติดหูมากๆแน่เลยอะ่ะ เออ ดีใจมากๆนะฮะ ที่จะได้ฟัง คัมแบ็คครั้งแรกของน้องๆ Kep1er แล้วในวันนี้นะทุกคน แล้วก็รอไม่ไหวที่จะได้ฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลง Up นะฮะ น้องๆ Kep1er แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับผม เอามาทุกคนแค่ภาพแรกมาก็คือสีสันสดใสมากนะฮะ เหมาะกับความเป็นซัมเมอร์เนาะมาดูกันเลยดีกว่าจ้า เดี๋ยวก่อนเช็คก่อนเสียงโอเคไหมเสียงแล้วก็ คือตั้งใจจะเปิด ซี ซี เอาไว้ด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อ่านหรือเปล่า <laughs> มามาดูกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ความสดใสอะนะ แล้วดูแล้วดูนะ แล้วดูท่ายองอึนเมื่อกี้ รีบวิ่งเข้าไปคือ น่ารักมาก โอ้ รอบแรกเราจะพยายามไม่ไม่พอสแล้วกัน
I do I do 오늘도 내일도
โอ้
Don't waste it 나나나나 Don't waste it.
ตอนนี้ฮิคารุคือแบบไต่อันดับ bias ขึ้นมาเยอะมากอ่ะ
우고 더 멋진 나나나나 더 멋진
อู้ มาฮิสวยมาก โอ้เมนเรา
And blue fantastic 흘려 퍼지는 popping up can we
เป็นแรปเปอร์ส
You ready? 아찔해 지금
โอ้
어서 눈을 떠 어서 눈을 떠 뭐가 보여 너
ฮิคารุคือ attitude เซ็กซี่มากอ่ะ
바로 지금이야
โอ้
Here we go
โคตรติดหัวท่อนฮุกอ่ะ up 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 โอ้ยยูจิน น่ารักมาก โอ มาชิโร่ สวยมากมาชิโร่สวยมาก ชอบได้ยอนผมสีดำ คนนี้ก็คือแบบสวยตลอดเวลา ว้าว Wind in the hair เนี่ย แรปเปอร์สองคนนี้เนี่ยนะ ฉากเยอะมากอ่ะ โอ้ยแสงสวยมาก โอ้ย โอ้ย เอ็ม วี น่ารักมากเลยอ่ะแล้วคือเมนเราสวยอะไรขนาดนี้ โอ้ เพลงโคตรติดหู ขอเยซอเยอะๆเมนเราอีกคนโอ้ยน่ารักมาก เยซอสวยมาก รอบนี้บายฮีได้ท่อนเยอะอยู่นะ มาชิโร่เด่นมากเลยอ่ะโอ้โคตรสวยโอ้ my god สวยทุกคนอ่ะ เทพธิดา ว้าว attitude โคตรเท่โคตรเซ็กซี่อ่ะ บางท่อนมีความแบบเหมือนเป็นเพลงโฆษณาเหมือนกันนะ ฉากเยอะมาก เฮ้ย ดูแล้วใจฟูมากอะ ชอบเสี่ยวถิงเวลาใช้ช่องเสียงเมื่อกี้มากอะ สั้นจังเลยอยากฟังอีกไม่ได้ทุกคนเราต้องดูรอบสองและรอบสองเราอาจจะ pause เยอะมากเพราะว่าทุกอย่างมันไปไวมากๆเลยนะฮะความ visual นี้ทุกคนคือแบบ ทุกคนคือ visual อะทุกคนแบบ ทุกคนคือ visual ทุกคนเออแต่บอกว่าทุกคนใน เอ็ม วี เพลงนี้คือสวยมากทุกคนเป็น visual นะฮะแล้วก็เพลงติดหูมากๆและสีสันสวยงามฉากก็เยอะทุกคนสดใสมากโอ้ยรักน้องๆมากเลยอ่ะแบบเป็นผลงานชิ้นเอกอีกอันนึงอะทุกคนวานาด้าว่าติดหูแล้วอันนี้ก็ยังติดหูอยู่นะฮะดีมากเลยอะยังไงเราก็ต้องดูอีกรอบมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรอบสองกันเลยดีกว่ารอบนี้เดี๋ยวอาจจะ pause เยอะแล้วก็ อาจจะพูดมากกว่าปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> มาไปดูกันรอบที่สองครับสาม สอง หนึ่ง เนี่ย บาง part คือ sound มีความเป็นเพลงโฆษณา ชอบมากเลย collage แบบเนี้ย น่ารัก เนี่ย collage น่ารักมากแล้วดูน้องยูจินน่ารักมากเลยอะรูปนี้ ดูไม่ทันเลยอะ
오늘도 내일도
The best น่ารัก โอ้โหบาคีคือ comeback นี้คือทำไมสวยทวีคูณขนาดเนี้ย เนี่ย สวยมากบาคีสวยมาก oh my god
멋
เมนเราก็โคตรสวยอะ
울려 퍼지는
คือไม่ว่าจะเป็นมาชิโร่หรือว่าจะเป็นเสี่ยวถิง จากคราวที่แล้วเราก็ได้เห็นเขาแรปกันไปนิดหน่อยใช่ป่ะแล้วรู้สึกว่าครั้งนี้ก็ได้แรปอีกแล้วทุกคนนี่คือแบบ จะกลายเป็นแรปเปอร์เต็มตัวแล้วหรือเปล่าสองคนนี้
출발 직전 you ready? 아찔해 질끈 감은 눈 어서 눈을 떠 어서 눈을 떠 뭐가 보여 너 뭐가 보여 넌 바로 지금 이야
โอ้ ฮิคารุคือ
바로 지금이야
เมื่อกี้ต้องการจะบอกว่าฮิคารุเนี่ยจากหลังจากที่เราได้ดูใน Queendom มาทุกคนคือ เป็นคนที่ตัวจริงแล้วว่า character น่ารักมาก แต่พอขึ้น stage เมื่อไหร่แบบโคตรเท่โคตรเซ็กซี่อ่ะเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะ enjoy การดูฮิคารุมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น off stage หรือว่า on stage อ่ะเออ
보여 너 뭐가 보여 넌 바로 지금이야 바로 지금이야
นายอนผมดำอ่ะ ชอบ ชอบผมดำ
상상 속의 나의 삶 따라 따라 줄을 서 준비됐다면
up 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 up
We go 구름 속의 rainbow 따라 따라 다시 문을 열어 우린
โคตรน่ารัก oh my god
꿈의 섬으로
รอยยิ้มมาชิโร่คือโคตรน่ารักอะดูดีแล้วดูตาตากลมมาก เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นอะโคตรสวยอะ
찾았어 깜빡이는 사이
นี่ก็สวยตลอด oh my god
우리에게 손짓한
ฉากนี้คือสวยมาก โหแชฮยอน แชฮยอนแบบ Wind in the Hair คืองามมากอะ
바람을 타고 blasting 찰나의 시간 don't worry 울려 퍼지는 popping on can we poppin' 더 깊이 저 끝까지
โอ้ย
속도를
เนี่ยชอบความกราฟิกของ เอ็ม วี เพลงนี้อะ
뭐가 무서워 뭐가 두려워 이제 시작이야
ชอบฉากนี้มุมกล้องมุมกล้องอะไรเงี้ย เนี่ยชอบความขยับของกล้องอะโอ้ยดีมากเลยอะ We go เรารู้สึกว่ารอบนี้เขาแบบว่าแบ่งท่อนกันได้ดีเนาะ โห น่ารัก ขอดูอีกรอบ เยซอ
꿈의 섬으로 찾았어 깜빡이는 sign.
เนี่ยมันมี element ที่ให้ให้ความรู้สึกแบบ Alice in Wonderland แต่เป็นแบบเวอร์ชันดิจิตอล เป็น Alice เวอร์ชันดิจิตอล
그림대로 펼쳐지는 view.
นี่คือนางฟ้าที่อาศัยอยู่บนอวกาศ บอกเลยโคตรงาม oh my god ตัวจริง
I know what I want, I do what I wanna
เนี่ย อืม เมื่อกี้จะอยู่ที่คารุ แต่คือยูจินก็สวยมากไง
I know what I want, I do what
เนี่ย ช็อตนี้ฮิคารุก็สวยมาก คือช็อตช็อตเดี่ยวของแต่ละคนใน เอ็ม วี เพลงนี้คือสวยมาก
쉬지 않고 우린 비행 중
แล้วชอบที่ เอ็ม วี รอบเนี้ย ให้ความรู้สึกเป็น เอ็ม วี มากกว่าตอนวัดดา น่ารักมาก แล้วคือขาดไม่ได้นะฮะ Dance Break โอ้ยองอึนโอ้โอ้โห ดู attitude สวยทุกคนเลยอ่ะ แต่ก็แอบอยากให้เยซอได้ท่อนเยอะกว่านี้นิดนึงนะ ดูจากตอนที่ The Girls ตอนนั้นก็คือท่อนน้อยมาก อันนี้ก็แบบมีการพัฒนาขึ้นมาหน่อย มีท่อนมากกว่าตอน The Girls แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบเออแอบน้อยอยู่ดีเนาะ โอเคครับทุกคนเพลง Up จบไปแล้วนะฮะ คือเพลงดีมาก เพลงสดใส เพลงติดหู element หลาย ๆ อย่างใน เอ็ม วี คือสวยมาก แล้วคือเรารู้สึกว่ารอบเนี้ย ฉากเยอะ และเป็นฉากที่ใช้ ซี จี เหมือนเดิมเลย อย่างตอนวัดดาด้าก็คือใช้ ซี จี เยอะมาก แต่อย่างตอนวัดดาด้าเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ performance กับ choreo เอนไปทางนั้นซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่ใน เอ็ม วี เพลงนี้เรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่เป็น เอ็ม วี มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นช็อตเดี่ยวแต่ละคนแล้วก็สวยมากๆ ทุกคนงามมากๆ เหมือนกับเราจะสามารถแคปหน้าจอเพื่อไปแบบว่าเซฟเป็นรูปนิ่งได้ทุกอันเลยอะทุกช็อตทุกวินาทีเลยอะบอกแล้วว่ามีความ Alice in Wonderland ที่เป็นยุคดิจิตอลอะทุกคน Keplian ทุกคนคิดยังไงบ้างกับ เอ็ม วี เพลงนี้กับเพลงนี้นะฮะ เข้ามาเมามอยกันได้ในคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มแล้วก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มานั่งดูด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็เราได้สั่งอัลบั้มไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอัลบั้มมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย